ธรรมดาเพราะว่าวันนี้เขาทำโครเชต์ให้เป็นเครื่องประดับนะคะและมีแรงบันดาลใจมาจากปะการังใต้ท้องทะเลค่ะ
จับถ้วยไว้ลูกจับถ้วยไว้ตักดีๆอ้าม เก่งจังเลยครับ
ไปติดตามกันได้แจ๋วพารวยค่ะ เจ้าของไอเดียก็คือคุณก่อพักเกิดสมพงษ์นะคะ เป็นเจ้าของไอเดียงานโครเชต์เครื่องประดับค่ะ
แอะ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 
มีชื่อแบรนด์ด้วยใช้ชื่อแบรนด์ว่าเอสเตล่านะคะ ขายดีมากๆ เพราะว่าดีไซน์ของเธอนั้นเจาะตลาดแดนไกลอย่างญี่ปุ่นอเมริกาแล้วก็ประเทศทางฝั่งยุโรปได้สบายเลยค่ะ
ตักในถ้วยลูกในถ้วยก็มีตักในถ้วยกินไม่ต้องเก็บกิน ตักในถ้วยอ้ำอ้ำในถ้วย
ที่มาของผลงานนะคะ เกิดจากความชอบส่วนตัวที่มักจะใช้เวลาว่างๆนะคะ ถักโครเชต์อยู่แล้วแล้วก็มอบให้กับเพื่อนสนิทและคนในครอบครัวนะคะ
อืมเก่งมากครับ
พอให้ใครล้วนแล้วแต่จะได้รับคำชมกลับมานะคะ ก็ทำให้คุณก่อพักได้เริ่มสนใจเพราะว่า
อร่อยไหมครับ good good ยังไง good
ร่ำเรียนนะคะมาทางด้านศิลปะเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเธอนำรูปทรงของปะการังใต้ท้องทะเลค่ะมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงาน
good
พร้อมสร้างสินค้าที่แตกต่างนะคะ อย่างเช่นพวกสร้อยคอนะคะสร้อยข้อมือหรือว่ากระเป๋าถือของสตรีด้วยนะคะ ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของสีสันแล้วก็รูปร่างนะคะรูปทรงที่มันสะดุดตามากๆเลย ล่าสุดตอนนี้มีงานชิ้นใหม่นะคะ เป็นโคมไฟแล้วก็มีโครเชต์ไปคลุม ให้แสงสวยงามทีเดียวค่ะเวลาที่เราเปิดไฟนะคะ ใครสนใจนะคะลองคลิกเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอสเตลล่าไทยแลนด์ ดอท คอม ค่ะ ราคาจำหน่ายนะคะก็มีตั้งแต่ สามร้อยห้าสิบ บาทไปจนถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะสำหรับเครื่องประดับส่วนราคาพวกเอ่อของตกแต่งต่างๆนะคะ อาจจะมีราคาถึงหมื่นนะคะก็อยู่ที่ว่าความยากง่ายของงาน วันนี้นะคะงานของเธอถูกใจชาวต่างชาติมากๆนะคะ ด้วยหลายสิ่งหลายอย่างที่มันลงตัวแล้วก็ประกอบกันค่ะ ใครสนใจนะคะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า หนึ่งหกสี่ศูนย์ห้า
ตักในถ้วยลูกไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บเดี๋ยวมีเก็บให้นะครับ
แปดศูนย์นะคะ ศูนย์ แปดห้าหนึ่งหกสี่ศูนย์ห้าแปดศูนย์
ตักอ้ามเลยอ้ามเลยอ้ามเลย
นี่คือโครเชต์แบบที่เราคุ้นเคยกันหากันได้ตั้งแต่เด็กๆนะคะแต่ว่ารูปแบบไอเดียที่ใส่ลงไปสร้างความแตกต่าง
อ้ามดีๆไม่ต้องเก็บ
แล้วก็สร้างมูลค่า
ไม่อ้ามหมามีเก็บแล้วนะเนี่ยอ้ามไหม
ให้กับชิ้นงานได้มากมายเลยทีเดียวค่ะ
อ่าอ้าม
ตอนเด็กๆจำได้ครูให้ถัก
ใช่แล้วค่ะจากกระดาษผ้าเป็นวงกลมเสร็จไหม
บ๊ายบา ย